สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องเพื่อ โยชูวาบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราถึงจุดประสงค์ถึงสิ่งที่พระเจ้าจะทำผ่านชีวิตของเราทุกคนเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ครับเรามาดูพระคัมภีร์กัน เมื่อประชาชนข้ามไปหมดแล้วหีบของพระยาเวห์และพวกปุโรหิตก็ข้ามไปต่อหน้าประชาชน คนรูเบน คนกาด และคนมนัสเสครึ่งเผ่า ถืออาวุธข้ามไปต่อหน้าประชาชนอิสราเอลตามที่โมเสสได้สั่งเขาไว้ มีคนถืออาวุธพร้อมที่จะเข้าสงครามประมาณ สี่หมื่น คน ได้ข้ามไปเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพื่อไปทำศึกถึงที่ราบเมืองเยริโคในวันนั้นพระยาเวห์ทรงยกย่องโยชูวาต่อหน้าอิสราเอลทั้งหมด เขาทั้งหลายก็ยำเกรงท่านดังที่เขาเคยยำเกรงโมเสสตลอดชีวิตของท่าน พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่าจงบัญชาพวกปุโรหิตผู้หามหีบแห่งสักขีพยานให้ขึ้นมาจากจอร์แดน โยชูวาจึงบัญชาปุโรหิตว่าจงขึ้นมาจากจอร์แดนเถิด แล้วพวกปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์ก็ขึ้นมาจากกลางจอร์แดน เมื่อฝ่าเท้าของปุโรหิตยกขึ้นเหยียบแผ่นดินแห้ง น้ำในจอร์แดนก็ไหลกลับมายังที่เก่าจนท่วมฝั่งทั้งหมดอย่างเดิม ประชาชนได้ขึ้นจากจอร์แดนในวันที่สิบเดือนที่หนึ่งไปตั้งค่ายอยู่ที่กินกาลริมเขตเมืองเยริโคข้างทิศตะวันออก และศิลาสิบสองก้อนซึ่งเขานำออกมาจากจอร์แดนนั้นโยชูวาก็ได้ตั้งไว้ที่กินกาลท่านจึงกล่าวแก่ประชาชนอิสราเอลว่าเวลาภายหน้าเมื่อลูกหลานจะถามบิดาของเขาว่าศิลาเหล่านี้มีความหมายอย่างไร แล้วท่านจงตอบให้ลูกหลานทราบว่าอิสราเอลได้ข้ามจอร์แดนนี้บนดินแห้ง เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านทรงทำให้แม่น้ำจอร์แดนแห้งไปต่อหน้าท่าน จนท่านข้ามไปได้หมดดังที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงทำต่อทะเลแดงทรงทำให้แห้งเพื่อพวกเราจนเราข้ามไปหมด เพื่อชนทั้งสิ้นทั่วพิภพจะได้ทราบว่าพระหัตถ์พระยาเวห์นั้นทรงฤทธิ์เพื่อพวกท่านจะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นนิจเอาละครับวันนี้ถามเพื่อนะครับปีแล้วก็ถามเพื่อนะผมไปดูวิดีโอเก่านะครับ แต่ว่าคนละเรื่องกันนะครับ ผมชอบรูปนี้ตรงที่ว่าเขาโชว์ให้เราเห็นนะครับว่าปุโรหิตลงไปยังมีน้ำอยู่นะครับปุโรหิตยืนอยู่บนกลางแม่น้ำใช่ไหมครับแล้วก็น้ำก็เริ่มหยุดไหลครับดังนั้นวันนี้เรามาดูเรื่องนี้ครับว่าโยชูวาเตรียมให้ประชาชนอิสราเอลไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะว่าวันหลังลูกหลานใช่ไหมครับลูกหลานถาม จะได้ตอบได้หินเหล่านั้นมีความหมายอะไรที่ไปตั้งนะครับ แล้วก็หินกลางแม่น้ำมันคืออะไรนะครับ สิ่งที่เราทำทุกอย่างนะในที่สุดมันชี้ไปที่พระเจ้านะครับ ทำให้ถ้าวันนี้เอาสั้นๆเลยนะเพื่ออะไรนะครับดูตอนจบเลยครับ สองเพื่อเห็นไหมครับ ข้อยี่สิบสี่ครับ เพื่อชนชาติทั้งสิ้น ทั่วพิภพจะได้ทราบนะครับ พระเจ้าใช้เราเพื่อคนทั้งหมดจะได้ทราบนะครับแล้วก็เพื่อที่สองนะครับเพื่อคุณเพื่อผมจะยำเกรงพระเจ้าเป็นนิจครับ และนี่คือข้อความจริงๆนะครับแต่ว่าวันนี้ ที่ชื่อเพื่อเนี่ยนะครับอยากจะให้เห็นกันว่าความจริงไม่ต้องมีโยชูวาก็ได้นะ ความจริงไม่ต้องมีเราก็ได้นะ หมายถึงพระเจ้าจะใช้ใครก็ได้นะครับ ที่จะทำสิ่งนี้เพราะว่าแค่ทำตามที่พระเจ้าสั่งถูกไหมครับ เขายืนเดินลงไปทำอย่างนี้ตามที่พระเจ้าบอกแล้วมันก็เกิดขึ้น พระเจ้าใช้เราเพื่ออะไรครับ คุณช่วยตอบหน่อยสินะ แล้วก็โดยเฉพาะประโยคที่ พระเจ้าย้ำกับโยชูวาหลายครั้งแล้วนะครับว่าวันนี้คนจะใช่ไหมครับยกย่องคุณ วันนี้เราจะทำให้เจ้าเป็นที่ยกย่องใช่ไหมครับ แล้วก็พระคัมภีร์ก็บอกครับว่าคนอิสราเอลทั้งหมดนะครับก็ยำเกรง โยชูวานะครับข้อสิบสี่ดังที่เขายำเกรงโมเสสนะครับ พระเจ้าทำแบบนี้ให้เราเพื่ออะไร บางทีผมถามตัวเองด้วยนะครับว่าไม่มีเรา งานมันก็เสร็จอยู่ดี ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เราไปใช้ ใครก็ได้นะครับ แต่พระเจ้าใช้เราเพื่ออะไร และวันนี้อยากให้คุณตอบคำถามนี้กับตัวเองครับว่าพระเจ้าเลือกคุณเพื่ออะไรกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเรา ด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าเรารู้ว่าเรา ทำให้คนอื่นเขาเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และพระองค์ก็ทรงโปรดให้เกียรติเรา ยกย่องเรา พระเจ้าแต่เรารู้ว่าชีวิตของเรา ทำ ควรจะทำเพื่อพระองค์และเราควรจะเป็นคนที่ ทุกอย่างถวายเกียรติให้กับพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรด ให้เราเห็นถึงสิ่งที่เราควรจะทำและเราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ทำให้กับเรา เราจึงขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ